วันนี้นะครับคนไข้มาด้วยอาการปวดคอบ่าแล้วก็มีเสียงคลิกที่ข้อไหล่นะครับทางซ้ายสอบถามว่าเป็นมาประมาณ สอง เดือน หลังจากไปกระโดดชูตบาสแล้วก็ไปเล่นเวทต่อนะครับทำให้มีอาการดังกล่าว เราจะใช้เครื่อง Spinal Decompression ดึงคอในท่านั่งร่วมกับ Focus Shockwave คลายกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักนะครับ สำหรับเครื่อง Spinal Decompression นะครับ จะช่วยยืดกล้ามเนื้อคอรอบๆคอเนี่ยให้มีการคลายตัวออกจากการที่เกร็งค้างไว้นานนะครับ เครื่องจะยืดขึ้นแล้วก็ค้างไว้แล้วก็ปล่อยตัวพักนะครับ ส่วนเครื่อง Focus Shockwave ก็จะปล่อยคลื่นความถี่ต่ำ แอมพลิจูดสูงเป็นคลื่นกระแทกครับ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวโดยคลื่นจะเข้าไปทำให้เกิด micro injury นะครับ ร่างกายเนี่ยก็จะรับรู้ว่าต้องกลับมาซ่อมตรงนี้ใหม่นะครับ หลังจากว่าชินไปแล้วนะฮะทีนี้กระบวนการซ่อมจะถูกกระตุ้นให้มีประสิทธิภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับใครที่มีอาการปวดคอบ่าสะบักนะครับ หรือมีเสียงคลิกในข้อไหล่นะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้ที่ Dr Balance Clinic ครับ